โอเค สวัสดีค่ะท่านผู้ชม โอเค ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะว่าเสียงอะไร นั่นแหละ ฝนตก ไม่ต้องจะอะไรหรอก ฝนตก โอเค วันนี้ผมก็จะมาพูดว่า ตอนนี้ดังโหมดจะเริ่มดีกับกันแล้วนะครับ หรือว่า GOUSB 2552 นั่นแหละ โอเค อย่างหนึ่งก็คือ ทุกคนสามารถไปด่าช่องเก่า ช่องใหม่ได้นะ แต่ผมขอให้อย่างเดียว อย่าให้เขาตอบกลับก็พอ แบบในเชิงด่า โอเค บอกว่าคืนดีกับกันก็ดี แต่ว่าอย่าไปพูดคำไม่เพราะกับเขานะ โอเค โอเค ไม่งั้นกูจะไปหักคอมึงถึงบ้าน ล้อเล่นล้อเล่นผมไม่ได้โหดขนาดนั้น <laughs> โอเค คลิปนี้น่าจะดูสั้นๆหน่อยก็ สวัสดีครับ มันเลยไม่ได้เขียนบท